นี่เงินดีเห็นไหมคะขึ้นสีขาว ไม่มีเงิน มีอันนี้
ได้อันเดียว
ใช่ พี่แยกให้ดู
อันนี้มีอันหนึ่งพี่อันนี้ได้ไหม เช็คได้ไหม ฝากมาเหมือนกันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เงิน
ไม่เงินนะ
สองชิ้นนี้ไม่ใช่
เก็บเลยนะ
จ้า อันนี้คือไม่ใช่เงินนะ
แต่ฟัง ฟังก็จะเรียก
อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็น
10อันนี้คือนะคะ
ใส่ไป
คือ
แค่คล้ายเงินไม่ใช่เงินกล่องคือ
มันไม่เป็นปัญหาไม่
ยินด
เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ี ไม่หน่อยดูคร่าวๆอ่ะ
ใส่ถูก มันไม่รู้
เหมือนเงินมาก
ใช่
แต่พอมาฝนไม่ใช่ไง
ต้องมาเองเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ว่ามันที่ฝนกัน
10,216
อันนี้ด้วยไปค่ะ
ไอ้นั่นของเขาไป
ไปนะ
ต้องห่อไหมหรือว่า
มัน ที่บอกอันไหนอ๋ออันเล็กอ๋อไม่ห่อ ไอ้แล้วเครื่องทองเหลืองที่ไม่เอาใช่ไหม
น้ำเหลืองไม่ได้
ไอ้ทองเหลือง
อันนี้เดี๋ยวขอใส่ซองได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวแยกให้
อันนี้ทองเหลืองใช่ไหม
นี่ของเขาเดี๋ยวให้เขาเลย
เดี๋ยวพี่หน่อยดีดให้เข้าใจง่ายมาค่ะ